เคยรู้สึกใจหายแวบๆกันไหมครับ เวลาได้ยินข่าวว่าธนาคารจะส่งข้อมูลบัญชีของเราให้สรรพากร โดยเฉพาะพี่ๆน้องๆที่เป็นฟรีแลนซ์หรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้ดี วันนี้เราจะมาทำลายความกลัวที่ว่านี้กันครับ มาดูกันให้จะๆไปเลยว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่
เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ หม้อข้าวของผีปอบในวงการภาษี เอ่อ มันเป็นคำเปรียบเลยที่เจ็บแสบมากเลยนะ แต่มันชี้ให้เห็นความจริงที่ว่า ความไม่รู้ ความสับสน แล้วก็ความกลัวเรื่องภาษีของเราเนี่ยแหละครับ ที่มันกลายเป็นแหล่งทำมาหากินชั้นดีของคนบางกลุ่ม
แล้วไอ้ผีปอบที่ว่าเนี่ยมันคือใครกันแน่ พูดง่ายๆก็คือกลุ่มคนที่จ้องจะหาประโยชน์จากความไม่รู้ของเรานี่แหละครับ พวกเขาจะทำให้เรื่องภาษีง่ายๆเนี่ยนะดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนน่ากลัวไปหมด แล้วก็มาเสนอตัวช่วยแก้ปัญหาแบบผิดๆในราคาแพงๆ สรุปสั้นๆเลยนะ พวกเขาคือผู้ค้าความกลัวดีๆ นี่เองครับ
แล้วเราจะสู้กับพวกผู้ค้าความกลัวนี้ได้ยังไงล่ะ อาวุธลับของเราเนี่ยแหละครับ ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย มันคือความเข้าใจในตัวบทกฎหมายแค่ สอง ฉบับเท่านั้นเองครับ ไม่ต้องไปเรียนกฎหมาย แปด ปีอะไรทั้งนั้น
นี่เลยครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้แหละ มีแค่ประมวลรัษฎากรมาตรา สาม สัตตรที่เป็นกฎหมายหลัก แล้วก็มีกฎกระทรวงฉบับที่ สามร้อยห้าสิบห้า ออกมาขยายความอีกที ซึ่งกฎหมายนี้เนี่ยนะ มันครอบคลุมสถาบันการเงินหมดเลย ทั้งธนาคาร e-wallet แอปจ่ายเงินต่างๆ คือแค่เราเข้าใจ สอง อย่างนี้ ก็เหมือนกุมความลับทั้งหมดไว้ในมือแล้วครับ เอาละครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องสำคัญกันเลย มาดูกันแบบจะๆเลยดีกว่าว่า เงื่อนไขแบบไหนกันแน่ที่จะทำให้ข้อมูลบัญชีของเรา ถูกส่งตรงไปถึงกรมสรรพากร
เงื่อนไขข้อแรกเลยนะ วัดกันที่ความถี่ล้วนๆเลยครับ คือถ้าในปีนั้นๆเนี่ยมีเงินเข้าบัญชี ไม่ว่าจะรับโอนหรือฝากเงินสด ครบ สามพัน ครั้งเมื่อไหร่ ปิ้งเข้าเกณฑ์ทันทีเลยครับ ไม่ต้องสนใจเลยว่ายอดเงินแต่ละครั้งจะเท่าไหร่ จะครั้งละ สิบ บาท ร้อย บาท นับหมด ส่วนเงื่อนไขที่สองเนี่ยมันมาเป็นแพ็คคู่ครับ คือจะดู สอง อย่างประกอบกัน อย่างแรกเลยคือจำนวนครั้ง ต้องมีเงินเข้าตั้งแต่ 400 ครั้งขึ้นไป และ และอย่างที่ สอง คือยอดเงินรวมครับสำหรับเงื่อนไขนี้เนี่ยนะ นอกจากจะต้องมีเงินเข้า 400 ครั้งขึ้นไปแล้ว ยอดเงินรวมทั้งหมดในปีนั้นต้องถึง สอง ล้านบาทด้วยครับ ต้องครบทั้ง สอง อย่างนะ
จุดนี้สำคัญมาก ๆ เลยต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะ คือคำว่าหรือนะครับ ย้ำว่าหรือไม่ใช่และนะ หมายความว่าแค่เข้าเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นข้อแรกคือเข้า สามพัน ครั้ง จบเลย หรือเข้าข้อ สอง คือ 400 ครั้ง คูณและยอดรวม สอง ล้านบาท ก็จบเหมือนกัน คือถ้าเข้าอันไหนอันหนึ่งข้อมูลก็จะถูกรายงานทันที ไม่จำเป็นต้องเข้าทั้งสองข้อพร้อมกันนะครับ
เอาละมาถึงจุดที่คนสับสนกันมากที่สุด และเป็นจุดขายของพวกผีปอบภาษีเลยก็ว่าได้ครับ ไอ้เรื่องการนับทุกบัญชีรวมกันเนี่ยแหละ คำถามที่แบบทำเอาหลายคนนอนไม่หลับเลยก็คือ
ไอ้คำว่าทุกบัญชีรวมกันเนี่ย มันหมายความว่าเราต้องเอาจำนวนครั้งกับยอดเงินจากทุกธนาคารที่เรามี ธนาคารก ธนาคารขอ แอปจ่ายเงินคอ มารวมกันหมดเลยใช่หรือเปล่า คำตอบคือไม่ไม่ใช่เลยครับ อันเนี้ยคือความเข้าใจผิดที่แบบโอ้โห ใหญ่หลวงมาก และน่ากลัวกว่าตัวกฎหมายจริงๆซะอีก หลักการมันง่ายมากครับ ลองคิดตามง่ายๆแบบนี้นะครับ ธนาคาร A เนี่ยเขาจะไปรู้ข้อมูลบัญชีของเราที่ธนาคาร B ได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับ ข้อมูลพวกนี้เป็นความลับของลูกค้า ดังนั้นคำว่าทุกบัญชีรวมกัน มันจึงหมายถึงทุกบัญชีที่เรามีกับสถาบันการเงินแห่งเดียวกันเท่านั้นครับ เขาจะนับแยกเป็นรายที่เลย ธนาคาร A ก็นับเฉพาะบัญชีในธนาคาร A ธนาคาร B ก็นับเฉพาะของ B แอปเป๋าตัง C ก็จะนับแค่ในแอปของตัวเอง แยกกันชัดเจนครับ โอเค พอเข้าใจเงื่อนไขแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วถ้าโดนรายงานล่ะ ชะตาขาดเลยหรือเปล่า หมายความว่าเราทำผิดกฎหมายแล้วใช่ไหม ไปหาคำตอบที่แท้จริงกันครับ ดูสิครับ ข้อมูลที่ธนาคารเขาส่งให้สรรพากรเนี่ย ก็มีแค่นี้เองครับ เลขบัตรประชาชน ชื่อนามสกุลจำนวนครั้งรวม ยอดเงินรวม แล้วก็เลขบัญชีที่เกี่ยวข้อง แค่นี้เลย มันเป็นแค่การส่งข้อมูลดิบๆ ตามหน้าที่เท่านั้นเอง ไม่มีการตัดสินใดๆทั้งสิ้นว่าใครผิดใครถูก ต้องย้ำกันอีกทีชัดๆ เลยนะครับว่า การถูกธนาคารรายงานข้อมูลเนี่ย มันไม่เท่ากับว่าเราทำผิดกฎหมายนะ ไม่ใช่เลย คิดซะว่ามันเป็นแค่การส่งเอกสารตามระเบียบของธนาคาร ไม่ใช่ใบสั่ง ไม่ใช่หมายศาลอะไรทั้งนั้นครับ แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญมากๆ คือ ไม่ใช่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้าบัญชีเรา จะถูกตีความเป็นรายได้ที่ต้องเสียภาษีเสมอไปนะครับ ทางสรรพากรเขาก็เข้าใจดีว่า มันอาจจะมีเงินที่เพื่อนฝากซื้อของ เงินที่พ่อแม่โอนให้เป็นของขวัญ หรือแม้กระทั่งเงินที่เราโอนไปมาระหว่างบัญชีของตัวเอง ซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่ใช่รายได้ครับ แล้วผลกระทบจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆ คือ ภาระการพิสูจน์มันย้ายฝั่งครับ จากเดิมที่สรรพากรอาจจะต้องไปหาข้อมูลเอง แต่พอเราถูกรายงานข้อมูลไปแล้วเนี่ย ถ้าเขาสงสัยแล้วเรียกตรวจสอบขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นหน้าที่ของเราครับ ที่จะต้องอธิบายให้ได้ว่า เงินก้อนไหนคือรายได้ และเงินก้อนไหนไม่ใช่รายได้ เพราะฉะนั้นปัญหาที่แท้จริงมันไม่ใช่การถูกรายงานหรอกครับ แต่ปัญหาที่แท้จริง คือการที่เรายื่นภาษีแบบหนึ่งแต่ข้อมูลที่ธนาคารส่งไปให้สรรพากรมันเป็นอีกแบบหนึ่ง ความไม่สอดคล้องกันตรงนี้แหละครับ คือระเบิดเวลาของจริง มาถึงตรงนี้ก็น่าจะเห็นภาพชัดกันแล้วเนาะ ความกลัวที่เคยมีน่าจะลดลงไปเยอะแล้ว เรามาสรุปประเด็นสำคัญที่จะเป็นเหมือนกรอบป้องกัน ช่วยให้เราเอาชนะความกลัว และไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของใครอีกต่อไปกันดีกว่าครับจำสามข้อนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ หนึ่ง. การเข้าเกณฑ์ตัวเลขต่างๆ เนี่ย มันเป็นแค่หน้าที่ที่ธนาคารต้องรายงาน ไม่ได้แปลว่าเราผิด สอง. คำว่าทุกบัญชีรวมกัน ให้นับแยกกันทีละธนาคาร ทีละสถาบันการเงินไปเลย
และ สาม ถ้าถูกรายงาน ผลของมันก็แค่ย้ายภาระการพิสูจน์มาที่เราแค่นั้นเองจริง ๆ ครับ
สุดท้ายนี้เมื่อความจริงมันกระจ่างแล้ว มันก็อยู่ที่เราแล้วแหละครับ ว่าจะเลือกนำความรู้ที่ถูกต้องนี้ ไปจัดการภาษีของตัวเอง ให้โปร่งใส สบายใจ หรือจะเลือกที่จะกลัวต่อไป แล้วยอมจ่ายเงินให้พวกผู้ค้าความกลัวคำตอบอยู่ในใจของทุกคนแล้วครับ